ສະບາຍດີ LT Vision อาเซียนใช้เงินหยวนกว่า 4 ล้านล้านหยวนในปี 2564 การใช้เงินหยวนของจีนข้ามแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังคงเติบโตด้วยดีครับ จากการได้รับการยอมรับมากขึ้นในประเทศสมาชิกอาเซียน รายงานล่าสุดระบุปริมาณเงินหยวนข้ามแดนจีนอาเซียนเพิ่มขึ้นเกือบ 20 เท่าในศตวรรษที่ผ่านมา ในปี 2564 การใช้เงินหยวนในอาเซียนสูงถึง 4.8 ล้านล้านหยวน หรือประมาณ 684.96 พันล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 16% เมื่อเทียบเป็นรายปี ระบุโดยรายงานของสมาคมการเงินกวางซี ในการประชุมสุดยอดผู้นำจีนอาเซียน ว่าโดยความร่วมมือทางการเงินและการพัฒนาครั้งที่ 14 ณ สิ้นปี 2564 จีนได้ลงนามในข้อตกลงการชำระเงินทวิภาคีกับเวียดนาม อินโดนีเซีย และกัมพูชา รวมถึงข้อตกลงแลกเปลี่ยนสกุลเงินกับอินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ และไทย มูลค่าประมาณ 8 แสนล้านหยวน ในปี 2564 สถาบันการเงินในอาเซียนทั้งหมด 16 แห่ง เป็นผู้เข้าร่วมใหม่ทางอ้อมของระบบการชำระเงินระหว่างธนาคารข้ามแดน เพื่อรองรับธุรกรรมข้ามแดนจากจีนอาเซียน ถึงมูลค่า 3.3 ล้านล้านหยวนในปีที่แล้ว ซึ่งเพิ่มขึ้นมากกว่า 50% ต่อปี จีนเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของอาเซียนมาเป็นเวลา 13 ปีต่อกัน และอาเซียนกลายเป็นคู่ค้าใหญ่ที่สุดของจีนในปี 2563 ซึ่งแซงหน้าสหภาพยุโรป แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี